มาแล้วครับใครที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับแทงจั่นแล้วติดผลเล็กแล้วร่วงหล่นแบบนี้เราจะมีวิธีแก้ไขยังไงพี่น้องที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุมีเคล็ดลับดีๆในการทำให้มะพร้าวเราแทงจั่นแล้วติดผลดกแบบง่ายๆโดยการใช้สารอินทรีย์ในการฉีดพ่นบำรุงให้มะพร้าวเราติดดอก ออกผลได้ดีนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุทดลองใช้แล้วได้ผลเลยมาบอกต่อนะครับ เกษตรวันหยุดภานุใช้ตัวนี้เลยครับล้นไร่นะครับผลิตภัณฑ์ทำให้มะพร้าวเราติดผลดกทั่วสวนแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการใช้ก็อยู่ที่หลังซองนะครับสำหรับการฉีดพ่นมะพร้าววันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะใช้สองช้อนเล็กแบบนี้นะครับที่ให้มานะครับเราก็จะผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับใส่แค่สองช้อนเล็กๆแบบนี้นะครับใช้ได้ ผลดีแน่นอนนะครับจะเป็นผงสีดำนะครับเข้มข้นมากนะครับเติมน้ำเข้าไปยี่สิบลิตรนะครับเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่านำไปฉีดพ่นได้เลยนะครับวิธีการทำให้มะพร้าวเราติดผลดกไปกันเลยนะครับฉีดฉีดเข้าไปแบบนี้นะครับฉีดให้ทั่วลำต้นนะครับเสร็จแล้วก็ฉีดที่ จั่นมะพร้าวของเรานะครับจะทำให้มะพร้าวติดผลดกแน่นอนนะครับเป็นสารสกัดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับล้นไร่ใช้ได้กับพืชผลทั่วไปนะครับเกษตรวันหยุดภานุใช้แล้วได้ผลดีเลยมาบอกต่อนะครับแล้วก็ฉีดพ่นด้านล่างนะครับทำให้รากของมะพร้าวเราดูดซึมสารอาหารได้ดีนะครับทำให้มะพร้าวเราติดผลดกขั้วเหนียวขั้วแน่นนะครับแล้วก็ไม่ร่วงหล่นอีกต่อไปนะครับมะพร้าวแทงจั่นออกมาใหม่ก็จะติดผลดกแบบนี้นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ไปลองใช้ดูนะครับใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ล้นไร่นะครับเกษตรวันหยุดภานุใช้แล้วได้ผลจริงมะพร้าวล้นไร่จริงๆนะครับมะพร้าวที่สวนของเกษตรวันหยุดภานุจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบบ้านแพ้วนะครับได้มาตรฐาน จี เอ พี เรียบร้อยแล้วที่สวนจะไม่ใช้สารเคมีนะครับจะเป็นสารสกัดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหนึ่งซองก็สามารถใช้ได้หลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวมะละกอหรือว่าพืชผลทางการเกษตรของเราใช้ได้หมดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ล้นไร่เห็นผลติดผลดกแน่นอนนะครับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของพืชนะครับลองใช้ดูนะครับใช้แล้วได้ผลดีจริงๆนะครับก็เลยมาบอกต่อไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่ใช้ดีแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ให้พี่น้องเราที่กำลังมองหาสารบำรุงพืชนะครับเราต้องดูแลเขาแต่ที่ผลผลิตที่ดีนะครับใช้เลยนะครับใช้ดีมากนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ล้นไร่